รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และบริษัทเฟสมีเดียจำกัด ผลิตภัณฑ์ STARWELL ภูมิใจเสนอ ยกโขยง 6 โมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก
ชิ่งเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ๊ะคนดี ไปดูของดีที่เมืองอุดร ไปไหว้กรมหลวงประจักษ์ที่เคารพรักของชาว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับออยนิราเหมือนเดิมนะคะ ที่รายการยกโขยง 6 โมงเช้าอาหารไทยอาหารโลกค่ะ และอาทิตย์นี้นะคะออยก็ยังคงพาท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวชมเมืองอุดรธานีค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะพาไปสถานที่ไหนนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ
ร้านวงเดือนผ้าไทย เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวชนบท สืบทอดมาจากบรรพบุรุษหลายชั่วอายุคน ผนวกกับทักษะและชำนาญความสามารถของคนไทย ก่อกำเนิดเป็นศิลปะหัตถกรรมภูมิปัญญาผ้าท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ของตนเอง ร้านวงเดือนผ้าไทย จำหน่ายผ้าไหมขิด เสื้อผ้าสำเร็จรูปสำหรับสุภาพบุรุษและสตรี ของใช้ ผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป ที่ร้านวงเดือนเป็นศูนย์รวมผ้าหมี่ขิด ผ้าฝ้าย ผ้าไหม การแปรรูปสินค้าสำเร็จรูป ขึ้นชื่อแห่งเมืองอุดรค่ะ
ค่ะหวังว่าสถานที่ที่เราพาไปชมในวันนี้นะคะ จะถูกใจท่านผู้ชมนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็มาเที่ยวชมได้ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเริ่มหิวแล้วค่ะ ไปหาอะไรรับประทานดีกว่านะคะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นไปพักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกันช่วงหน้ากับยกโขยงติดดาว
ยกโขยงติดดาว สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
ในช่วงยกโขยงติดดาววันนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ร้านเด่นร้านดังในวันนี้ก็คือนิมิตโภชนาสุกี้นะคะ ได้ยินมาว่าน้ำจิ้มสุกี้ที่นี่เนี่ยรสชาติเด็ดมากนะคะ ทีมงานก็รออยู่ข้างในแล้ว ตามมาเลยค่ะ
You're on the phone with your girlfriend, she's upset. She's going off about some Thing that you said, 'cause she doesn't get your humor like I do.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ออยแล้วก็ทีมงานยกโขยง พร้อมด้วยท่านรองสุรพล แจ่มวุฒิปรีชา ท่านรองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีนะคะ ก็มาอยู่ที่ร้านนิมิสุกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นั่งข้างๆออยเนี่ยก็คือเจ้าของร้านนิมิสุกี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อนิมิตครับ นิมิตธรรมวิพัฒน์นะ
อ๋อแสดงว่าชื่อร้านนี่เป็นชื่อของเฮียเลยใช่
อืม
ครับผมครับผม
ไหมครับอ๋อนี่คือเจ้าของร้านการันตีความอร่อย
ใช
ครับผ่ม
ค่ะ
ต้อง
อาหารเต็มโต๊ะเลย
อาหารที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ครับ
ผมเห็นหลากหลายเมนูเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับคือจุดเด่นของเราก็คือสุกี้นะฮะสุกี้ฮ่องกงสูตรน้ำจิ้มเป็นสูตรของเราคิดขึ้นมาเองครับคิดขึ้นมาเองครับสูตรนี้
อ๋อ
อีสานตอนบนทุกจังหวัดรู้จักร้านเราดีครับ
ครับ
รวมไปถึงฝั่งลาวด้วย
ฝั่งลาวด้วย
จะมา
อืม
โอ
ซื้อมา
้
เสาร์อาทิตย์ฝั่งลาวจะมาทานเยอะครับ
แสดงว่าต้อนรับลูกค้า AEC เลยนะครับเนี่ย
ครับผมครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
ไอ้นี่คือสุกี้แห้งครับ
อ๋อผัดแห้งเป็นทะเลเหรอครับ
ครับเป็นทั้งรวมก็ได้ทะเลก็ได้ครับ
อ๋ออยู่อีสานไม่ต้องกลัวนะครับที่นี่มีทะเลทานแล้วก็เป็น
มาครับ ครับ
ย่าง
เป็ดย่างนี่เป็นสูตรของทางร้านเลยไหมครับ
เป็ดย่างฮ่องกงเป็นสูตรของทางร้านนะฮะครับ
อ๋อครับผมแล้วก็อันนี้พระเอกคืออะไรครับเนี่ย
นี่ ไอ้นี่อันเนี้ย
ใช่ค่ะสงสัยอยู่เหมือน
ผมงง
นี่คือเมี่ยงนกกระจาบครับเมี่ยงนก
กัน
อ๋อ
คือ
นกกระจาบ
ครับ
เหรอแล้วใช้นกที่ไหนครับ
แล้วเอานกกระจาบมาจากไหน
นกฟาร์มครับนกฟาร์มเราซื้อจากฟาร์มมาถ้านกธรรมดาทั่วไปเหม็นสาบมากเลยครับ
เจน ครับ
อ๋อแสดงว่า
กลิ่นสาบมันจะ
อืม
มาทานที่นี่ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่า
ครับ
ถูกสุขอนามัย
ฟาร์มเนี่ยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลย
ครับ
ฮะ
หิวแล้วอะค่ะทานเลยไหมคะ
เอาเลยลงมือ
ทานอะไรไหมครับ น้องออยทานอะไรครับ
เฮ้ยมันต้องลงปากคุณไม่ใช่
วุ้นเส้นอ๋อปลาดีกว่ามั้งครับปลาดีกว่า
ค่ะค่ะ ปลาแล้วกันค่ะปลาค่ะ
All along, so why can't you see? You belong with me. Standing by, waiting at your back door all this time, how could
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ ก็คือน้ำจิ้มอย่างที่เจ้าของร้านบอกนะครับ มันก็จะรสชาติเข้มข้นกว่าปกติ ก็คือมีรสเปรี้ยวรสหวานแล้วก็มีรสเผ็ดเพิ่มขึ้นมานะครับครบถ้วนครับ
ครบถ้วน
ส่วนผัดแห้งผมนะครับน้ำจิ้มเนี่ยหนึ่งมีรสหอม โทษทีครับมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมแล้วก็นุ่มๆนะครับแล้วก็ออกหวานนิดๆนะครับทานกับผัดแห้งแล้ว เข้าที่กันพอดีเลย
ต้องบอกว่านี่นะครับ กุ้งผัดผงกะหรี่ครับไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะกุ้งเขานี่ตัวใหญ่มากครับดูครับตัวใหญ่มากแล้วก็ พวกเครื่องของเขานี่จะเข้มข้นมากครับต้องลองทานดูครับ
ของออยนะคะออยติดใจ ออยพูดมาตลอดเลยออยติดใจน้ำจิ้มสุกี้แห้งมากติดใจน้ำจิ้มอันนี้มากนะคะเพราะว่ามันหวานแล้วมันแบบทานกับสุกี้แห้งทานกับของผัดเนี่ยแล้วมันแบบเข้ากันมากเลยอร่อยมากเลยค่ะ
น้ำจิ้ม
ครับ
ค่ะ
เป็นไงอร่อยมากไหมพี่ป๋อผมว่าทุกเมนูเลยนะครับ
ใช้ได้
แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมดูรายการเนี่ยบางทีก็จะโทรมาสั่งเพราะว่าลูกค้าเยอะมากต้องจองโต๊ะบ้างต้องสั่งกลับบ้านบ้างเนี่ยติดต่อได้เบอร์ไหนครับ
เบอร์ติดต่อแล้วครับ
ครับเบอร์ที่ร้านนะ042 246 273ฮะ
อ๋ออย่าลืมโทรมานะครับเพราะว่าถ้ามาด้วยตัวเองเนี่ยรอนานมากเลยและบางท่านบอกว่าอยากจะขับรถมาทานด้วยตัวเองเนี่ยร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนถนนอะไรครับ
ครับ ครับตั้งอยู่ถนนหมักแข้งครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าสี่แยกอนามัยแต่จริงๆนะเอาจุดเด่นก็คือที่ทำการเทศบาลนครอุดรธานีครับเป็นจุดเด่น
อ๋อ ใกล้ๆเทศบาล
เพราะว่าตึกใหญ่มากเลย
ใกล้ๆเทศบาล
ครับครับ
แล้วก็จะเจอนิมิตสุกี้
ครับผม
จะเจอเฮียนิมิตนั่งเช็คบิลอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
แล้ว เปิดกี่โมงครับจะได้บอกอีกครั้งหนึ่ง
เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าฮะ9:30ฮะ
อ่า
9:30เลย
และให้บริการได้ทันที 9:30นะฮะ
ฮะ ครับ
อ่า
จนถึง5 ทุ่มคือ 23 นาฬิกา
โอ้
ครับ
ครับ
โหบริการเต็มอิ่มเลยทีเดียว
บริการเต็มอิ่มฮะ
ครับ
ครับผม
เอ้ยถ้าอร่อยอย่างนี้ล่ะ
อร่อยอย่างนี้ขาดไม่ได้แล้วครับ
ครับ
อดใจไม่อยู่ต้องมอบเกียรติบัตรให้แล้วล่ะครับ
ค่ะตอนนี้พวกเราก็อิ่มกันทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิมิตมากๆค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับ
สำหรับตอนนี้นะคะ ไปพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ามาพบกับ
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกขยงอย่าลืมติดตามชมครับ
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ขายโลเท่าไหร่ไหมคะ
ไม่ ผมทานหมูไม่ได้ไง
140 โอ้ไม่กล้าต่อเลยร้านนี้เพราะว่าดูสิแม่ค้ายิ้มอย่างดี
อโลนึงครับ อโลนึงครับ
เหรอคะ
และก็ดูอาวุธข้างๆอ่ะ
ยกโขยง 6 โมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก ทัวร์ทั่วตลาด อร่อยยกโขยง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะคะ วันนี้ทีมยกโขยงของเราก็อยู่ที่ตลาดเทศบาลเมืองอุดรธานีค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับท่านรองสุรพลเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้พูดถึงเมนูก่อนดีกว่าค่ะเชฟหิวแล้วค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้ผมมาอุดรผมจะทำเมนูต้มยำข้าวเปียกครับ
โอ้
ต้มยำข้าวเปียก เป็นเมนูขึ้นชื่อ
ครับผมเป็นขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานีครับ
เอ้ย ได้ยินมาว่ามีขายในตลาดนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ดูหน้าพิธีกรรู้สึกจะสงสัยทำไมข้าวมันถึงเปียกใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
จริงๆข้าวเปียกก็คืออาหารชนิดหนึ่งจริงๆแล้วเป็นพื้นฐานเป็นอาหารของชาวเวียดนามนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าอุดรธานีมีพี่น้องคนไทยเชื้อสายเวียดนามอยู่เป็นจำนวนมากนะครับข้าวเปียกก็คือ มันเป็นแป้งที่เขาทำเป็นเส้นนะครับแล้วก็ต้มกับน้ำซุปรสชาติเข้มข้นนะครับแล้วก็จะเสิร์ฟร้อนๆในเป็นอาหารเช้าได้อย่างดี
ครับ
แต่วันนี้ผมเสิร์ฟเป็นอาหารเย็นครับผมทำเป็นต้มยำครับ
อ๋อครับผมครับผมเป็นต้มยำ
อาหารเย็น อาหารเย็นเชฟใส่น้ำแข็งด้วยไหม
ไม่แตกครับ
อ๋อไม่ใส่
แช่ตู้เย็นแทน
ครับผม
โอเค
ครับ
เชฟ
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้น
ไปเลยครับ
เราไปเลย
ครับ
ได้เลยครับ
ไปเลยดีกว่าครับ
ทัวร์ทั่วตลาดวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมากันที่ตลาดสดเทศบาลเมืองอุดรธานี ตลาดที่นี่คือแหล่งรวมตัวของคนในท้องถิ่น รวมไปถึงวิธีการดำเนินชีวิตของพ่อแม่พี่น้อง ชาวเมืองอุดรธานีแห่งนี้ บรรยากาศของตลาดที่นี่ก็คึกคักไปด้วยผู้คนมากมาย ที่เข้ามาจับจ่ายกันตั้งแต่เช้า เอาล่ะค่ะ ตอนนี้พวกเราตามชาวยกโขยงของเราเข้าไปสัมผัสบรรยากาศของตลาดสดเทศบาลเมืองอุดรธานีแห่งนี้กันได้เลยค่ะ
ตาม6 โมงดูช่อง3หลาย
เชฟแล้วเมนูนี้นี่คือใช้เนื้อสัตว์อะไรอะคะ
วันนี้ เมนูที่
มันเป็นต้มยำข้าวเปียก
ต้มยำข้าวเปียกครับ ผมก็เลยใช้ซี่โครงหมู
โอ้โหเฮ้ยร้านนี้ไงน่า
อ๋อ
ครับผม
ซื้อดูเขาสดสะอาดดีจังเลยอ่ะ
ใช่ครับผมอันนี้ผมใช้ซี่โครงหมูครับ
ขายโลเท่าไหร่ไหมคะ
ไม่ผมทานหมูไม่ได้ไง
140
อโลนึงครับ
โอ้ไม่กล้าต่อเลยร้านนี้เพราะว่าดูสิ
ดู
แม่ค้ายิ้ม
อาจ
อโลนึงครับผม
อย่างดี
อันตรายได้ครับ
เหรอคะ
และก็ดูอาวุธข้างๆอ่ะ
อันนี้กระดูกซี่โครงมัน
โอเคอันนี้ครบแล้วครับเดี๋ยวไปซื้อ
ค่ะ
น้ำพริกเผา
เอ๊ะยังขาดหรือเปล่า
ค่ะอะไรคะ
ยังขาดอยู่เพราะแม่ค้ายังไม่ได้คุยนานเลย
ไม่ได้ครับคุยนานไม่ได้ครับโอเคไปเลยครับผม
คุยงานไม่ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เชฟปึงเมนูนี้ใช้วัตถุดิบอะไรครับ
วันนี้เป็นเมนูต้มยำ ครับผมอันนี้จะใช้เครื่องต้มยำเลยครับอันอยู่นี่เลยครับ
อ๋อ ต้มยำ
อ๋อ
อันนี้ข่า
แล้วมีอะไรเป็น
อันนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแน่นอนเลยครับ
ข่า
อ๋อ
ไปอันหยิบเลย
ชุดนี้นะฮะ
ไปอันเย็น
นี่นะครับ
เราคัดเลือกของสดๆ
ขา
ช่างกิโลเลย
เลย
นี่คือข่านะครับบางคนอาจจะยังไม่
ไหม
โอ้ยทำไมหัวมันใหญ่นะแม่ค้า
รู้จัก
อันนี้พ่อข่าครับ
ก็อุดมสมบูรณ์ไง
มันสวยค่ะ
แล้วตะไคร้มากำหนึ่งครับ
ตะไคร้นะครับ
ต้องเอามะนาวอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เอามะนาวแล้ว
มะนาว
ก็ใบ
มะนาวโอ้โหมะนาวที่นี่ลูกใหญ่ยังเลยอ่ะ
มะนาวขายไงครับ
ใช่ครับ
เชฟมีวิธีเลือกมะนาวยังไงครับให้สดแล้วก็น้ำเยอะ
ตามลูกเลย อันนี้ผิวมันตึงๆครับ อันนี้ใช้มะนาวแป้นครับผมอันมันนุ่มๆครับมันไม่แข็ง
เท่าไหร่นะ3 ลูก 10 2 ลูก 10เพอ
ดู
ขอร้อง
พี่ป๋อมาดูมะนาวนี่เป่งมากเลยนะฮะ
ไปโอ้ย
เป่งเลยฮะ
มะนาวเนี่ยเวลาที่เรากดเราเลือกนะมันจะต้องเด้งๆไอ้แบบ
อ่าฮะ
และผิวตึงๆครับผม
เด้งๆนี่ครับพี่ป๋อ
อ๋อต้องอยู่ตรง
ตึงปึ๊บถ้าแบบแข็งลูกแบบแข็งๆเนี่ยน้ำไม่ค่อยมี
อ๋อครับนี่นะครับ
อ๋อ
ต้องแบบเนี้ยกดแล้วแบบเด้งดึงเด้งดึง
เหรอ
ครับผมแล้วก็ใบมะกรูด10 บาทเลยครับใบมะกรูด10 บาทครับ
ดูพิธีกรของเรานี่อยากจะทำอาหารแล้วนะครับ
อยากค่ะ
ไม่ใช่อยากครับอยากจะกิน
มองแบบ
อยาก
อยาก
ครับผม
กินค่ะ
จะกิน อ๋อต้องอยากกินเยอะ
อยากกินมากกว่าครับ
ลุ้นให้เชฟทำเสร็จเร็ว
ราคาช่างใส่นี่เลยก็ได้ครับ
อ๋อ พี่ป๋อเขายังสาวอยู่
โอ้ถ้าเท่าอายุก็แค่2 ชิ้นแค่นั้นแหละพี่ป๋อ
เหรอ
เพิ่ง20เอง
20จริงเปล่า จริงเปล่า20จริงเปล่า
ลูกสาวคนโตเหรอ20เอาเกือบ50แล้วครับนึกว่า35อยู่เลย โอ้โหแสดงว่าแม่ค้าที่นี่
ผมนึกว่า 30 ปลายๆนะครับ
โอเค
ทานผักปลอดสารพิษเยอะก็เลย
39 นี่ โอเคไปเลยครับ
ผิวดีเลย
เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำพริกเผาของพันท้ายนรสิงห์ก่อนครับ
ได้ครบยังครับเดี๋ยวต่อเลยครับ
ไปเลยครับ
ซื้ออะไรต่อเชฟ
เม นูข้าวเปียกต้มยำข้าวเปียกเนี่ยแต่ผมไปซื้อข้าวเปียกที่นี่เลยครับ
โอ้โหเส้นใหญ่อย่างเลยข้าวเปียกที่นี่
อันนี้ข้าวเปียกที่นี่มี2อย่างมีข้าวเปียกสดกับข้าวเปียกแห้งแต่อันนี้เป็นข้าวเปียกสดครับแม่ค้าขายไงครับ
อ๋อ นี่สดเลยใช่ไหม เอากี่แพ็คเชฟ
ขายไงครับ
อันนี้คือสดเหรอคะ
ไม่
อันนี้สดครับเอา5 แพ็คเลยครับ
5 แพ็ค
ขอจับหน่อยได้ไหม
ใช่
ผมเห็นอะไรขาวๆแล้วผมอยากจับอ่ะ
5 แพ็คครับ
3 4 5นะแม่ค้าซื้ออะไรต่ออีกเชฟ
น้ำพริกเผาครับ
น้ำพริกเผา
อันนี้ครับผมไม่ใช่อันนี้ดีกว่ากระป๋องใหญ่เลยครับ
อ๋อกระป๋องใหญ่เหรอสุดคุ้มพันท้าย
อันนี้ผมใช้น้ำพริกเผา อันนี้สูตร2ครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ
กล่องเท่าไหร่ไหมคะ
โอเค
ตังครบหรือยังเชฟ
ครบแล้วครับ
ครบหรือยัง
เมนูนี้เรียบร้อยแล้วครับแม่ค้า
กี่บาทไหมคะ
โอเค
จักบาท
ไปเลยครับไปเลยครับ
กลเม็ดเคล็ดไม่ลับในวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของตะไคร้ที่หลายครัวเรือนคงปลูกกันไว้เป็นผักสวนครัว แล้ววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเจาะลึกลงไปในประโยชน์และสรรพคุณของตะไคร้กันค่ะ
วันนี้ผมจะพูดเรื่องตะไคร้ประโยชน์ของตะไคร้มีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตา นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดขับปัสสาวะขับเหงื่อช่วยลดพิษและสารแปลกปลอมในร่างกายรวมทั้งช่วยลดความดันโลหิตสูงด้วยครับ
แล้วก็
ตะกี้ขาผมไปผสมน้ำมะนาวลงไปครับเพราะว่าถ้าไม่ผสมน้ำมะนาวมันจะสัมผัสอากาศแล้วมันจะดำอันนี้ตะกี้ผมเอาน้ำมะนาวไปผสมกัน
ยกโขยง 6 โมงเช้าอาหารไทยอาหารโลก Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
ค่ะแล้วก็เข้าสู่ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงแล้ววันนี้นะคะคุณพัฒนาอินทิชิตสมาชิกสภาเทศบาลนครอุดรธานีก็ยังอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั้งหนึ่งครับ
มาหาเชฟดีกว่าวันนี้มีเมนูอะไรคะ
วันนี้เป็นเมนูต้มยำข้าวเปียกครับ
ต้มยำข้าวเปียก
ต้มยำข้าวเปียก
ข้าวเปียกของที่นี่เลย
ของที่นี่เลยครับ
ใช่ไหม
ค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะเชฟ
ส่วนผสมวันนี้ผมใช้ข้าวเปียกผมก็ไปต้มมาก่อนล่วงหน้าครับ
ค่ะ
แล้วก็ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
วันนี้เป็นเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกขี้หนูมะนาวน้ำปลาและที่ขาดไม่ได้ครับผมใช้น้ำมันน้ำพริกเผาตาพันท้ายน
พระเอกเลยนะเนี่ยพระเอกคนนี้เจอพระเอกคนนี้
วันนี้ผมใช้สูตร2ครับ
สูตร2สูตร2นะคะ
มีสิ่งนี้รสชาติจะไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับผมอันนี้ผมก็ต้มน้ำซุปที่ต้มจากซี่โครงหมูตะกี้
ค่ะต้มจนเดือดแล้ว
ต้มจนเดือดแล้วครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลงเอาซี่โครงหมูลงไปอีกสักครั้ง
ค่ะคือต้มซี่โครงหมูก่อนนะคะ
ครับ
ต้มอีกทีนึง
ต้มอีกทีนึงให้มันนิ่มครับ
คือธรรมดาต้มไว้ก่อนนี่ก็หวานอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ต้มไปอีกก็ยิ่งหวานใหญ่
อันนี้ผมก็จะใส่
ข้าว
เปียกลงไปก่อนเลยครับ
ค่ะ
ข้าวเปียกนี่เส้นเหนียวนุ่มมากเลยนะเชฟ
อันนี้ผมใช้เส้นสดครับ
เหรอครับ
มีเส้นสดกับเส้นแห้งของ
อ๋อมันมีสองอย่างแล้วที่เจ๊ดูแล้วสดไหม
หนูว่ามันสดใช่ไหมครับอันนี้คือเราต้มจนเส้นนิ่มเลยเหรอคะ
อันนี้ผมต้มเส้นไม่นิ่มเดี๋ยวผมต้มต่อยที่นี่เล็กน้อยครับผมแล้วเดี๋ยวเพิ่มความข้นของแป้งลงไปหน่อยครับ
อ๋อ
เจ๊บอกว่าอยู่กับน้องออยไม่นิ่มก็ต้องนิ่ม
อันนี้ผมใส่เครื่องต้มยำครับ
ค่ะใส่เครื่องต้มยำ
อันนี้เริ่มใส่ข่า
ค่ะ
แล้วก็ใส่ตะไคร้
ตะไคร้
แล้วก็ตะไคร้นะคะ
ต้องบอกก่อนเลยรายการเราไม่มีกั๊กสูตร
เอ๊ะผมเห็นเป็นเคล็ดลับหรือเปล่าทำไมเชฟไม่เททีเดียวเลยค่อยๆหยิบลงค่อยๆหยิบลง
ผมรอเวลาน้ำเดือดพอดีครับ
อ๋อ แล้วก็
ตะกี้ขาผมไปผสมน้ำมะนาวลงไปครับเพราะว่าถ้าไม่ผสมน้ำมะนาวมันจะสัมผัสอากาศแล้วมันจะดำอันนี้ตะกี้ผมเอาน้ำมะนาวไปผสมกันครับปกติข้าวเปียกที่นี่จะไม่มีต้มยำครับ
อ้าวเหรอคะ
เป็นอาหารเช้าของที่นี่ครับ
ค่ะ นี่ก็ฉีกจนหมดแล้ว
อันนี้เป็นข้าวเปียกเสริมสุขภาพ ไม่ใช่ข้าวเปียกทั่วไป
เมนูบำรุงร่างกายนะครับ
อันนี้มีโปรตีนจากซี่โครงหมูครับ
ท่านสทปกติทานข้าวเปียกบ่อยไหมคะ
ทานบ่อยจะเป็นอาหารเช้าของที่นี่ครับ
คือถือเป็น
เป็นที่นิยมฮะเป็นที่นิยมครับ
ใช่ อันนี้ผมไม่ใส่น้ำพริกเผาสูตรสองตาพัน
ต้องให้โมโหก่อนไหมเดือดอ่ะ
จ้ะ
นี่ก็ใส่ประมาณกี่ช้อน
อันนี้จะประมาณ3 ช้อนแล้วแต่ชอบครับ
อ๋อแล้วแต่ชอบ มันจะหวานหวานเผ็ดๆ
ไม่หวานครับ
ไม่หวาน
เดี๋ยวปรุงรสด้วยมะนาวกับน้ำปลาครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่พริกขี้หนูครับ
ค่ะ
โอ้รสจัดเลย
อันนี้เดือดแล้วครับ
เริ่มเดือดแล้ว
เริ่มเดือดครับผมก็จะใส่น้ำค่อยๆใส่น้ำเผาลงไปละลายก่อน
อ๋อคือใส่ลงไปแล้วก็บีบีให้มัน
แล้วใส่ไปทีเดียวเดี๋ยวละลายช้าครับบางทีคนไม่ทั่วครับอันนี้ผมก็ปิดไฟอันนี้ผมก็ปรุงมะนาวกับน้ำปลาทีหลังเพื่อไม่ให้รสมันเปลี่ยนไปครับ ใช้มะนาวสดก็ได้
แล้วค่อยปรุง
เปรี้ยวอย่างที่บอกเปรี้ยวนำ
ชอบร้านอะไรมะนาว อันนี้ต้องแบบปรุงไปชิมไปด้วยไหม
ใช่
ก็ต้องบอกนะบางทีเนี่ย ต้มยำเนี่ย
อันนี้ผมปรุงด้วย
มะนาวกับน้ำปลาเป็นหลัก แล้วก็ ถ้าสมมติช่วงไหนที่มะนาวแพงเราก็อาจจะใช้อย่างอื่นได้เช่นมะดันใช่ไหม
ส้มจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
จี๊ดแทนไปได้
มะขามเปียกก็ได้ครับ
มะขามเปียกก็ได้
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายผมใส่ผักชีครับ
ค่ะโรยหน้าไว้ใช่ไหมคะ
โอ้ใส่ผักชีแล้วหอมเลยนะ
ค่ะทุกคนหอมไหมคะ อยากทานหรือยังคะ
อยากแล้วครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้น่าทานไหมคะ
น่าทาน
อยากทานกันหรือยังคะ
อยาก
เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
เราทานกันเลยดีกว่าค่ะ
แซ่บบอ
แซ่บหลาย สตาร์เวลสินค้าหรูคู่ครัวคุณ
ชิมกันเลยไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยดี ทานกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน
อร่อยที่หนึ่งเลย เรามาชิมกันเลยไหมคะ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยเหรอเป็นไงคะทุกคนอร่อยไหมคะ แล้วอิ่มกันไหมคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพัฒนาอินพิชิต สมาชิกสภาเทศบาลนครอุดรธานีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
และก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำในวันนี้นะคะ ตลาดเทศบาล1นครอุดรธานีด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนด้วยนะคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์กะทิแท้100%ตราอร่อยดี ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสตาร์เวล ปตทง่วนสูนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่ 1 สีไทยซุปเปอร์แวร์ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรตราหมอเสง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย AJ DVD และ AJ เครื่องเล่นคาราโอเกะ ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน 357 โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์ แล้วก็โรงแรมเดอะไลออนคิงด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันพวกเรา
ยกโขยง6 โมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก เย้
โมงเช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป